ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอียสระเอียกไก่บวกสระเอียอ่านว่ากเอียเกียตเตาบวกสระเอียอ่านว่าตเอียเตียอออ่างบวกสระเอียอ่านว่า โบเอียเอียโบใบไม้บวกสระเอียอ่านว่าบอเอียเบียโจจานบวกสระเอียอ่านว่าจอเอียเจียโดเด็กบวกสระเอียอ่านว่าโดเอียเดีย ชอชิงบวกสระเอียอ่านว่าโฉเอียเฉียหอหีบบวกสระเอียอ่านว่าหอเอียเฮียขอไข่บวกสระเอียอ่านว่าขอเอียเขียถอถุงบวกสระเอียอ่านว่าทอเอียเทีย พอพึ่งบวกสระเอียอ่านว่าพอเอียเพียฝฟฟ้าบวกสระเอียอ่านว่าฝอเอียเฟียพอพานบวกสระเอียอ่านว่าพอเอียเพียมอมาบวกสระเอียอ่านว่าโอเอียเมีย โลิงบวกสระเอียอ่านว่าโลเอียเลียโชช้างบวกสระเอียอ่านว่าโชเอียเชียโนหนูบวกสระเอียอ่านว่าโนเอียเนียงงูบวกสระเอียอ่านว่างงเอียเงีย โยยักบวกสระเอียอ่านว่าโยเอียเวียวหวนบวกสระเอียอ่านว่าวเอียเวีย